ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราได้นะครับ เจสันบรอน ยอดจารชนคนอันตรายภาคที่ 5 หนังเริ่มต้นที่เจสันบรอนพระเอกของเรา ขณะนี้เขาจะมากบดานอยู่ในประเทศกรีซ โดยเขาเลือกที่จะใช้ร่างกายในช่วงบั้นปลายชีวิต ด้วยการเป็นนักสู้ข้างถนน โดยบรอนหวังลึกๆแค่เพียงว่า การทำแบบนี้มันจะช่วยให้เขาหมดทุกข์ได้ในสักวัน โดยทุกสังเวียนที่เขาไปขึ้นชก บรอนใช้เพียงหมัดเดียวเท่านั้นก็สามารถล้มทุกคนลงได้ ฉากต่อมาตัดมาที่ประเทศไอร์แลนด์ เราจะมาอยู่กับนิกกี้พาสานสาวสวยตั้งแต่ในภาคแรก แต่ว่าตอนนี้เธอก็แก่ไปมากแล้ว โดยนิกกี้ก็จะแอบมาใช้คอมพิวเตอร์ของที่นี่ เพื่อทำการล็อกอินเข้าสู่ระบบ CIA ฉากถัดมาณศูนย์บัญชาการหน่วยข่าวกรอง CIA เราจะมาอยู่กับแคทเธอรีนหัวหน้าเจ้าหน้าที่ฝ่ายไซเบอร์ ซึ่งตอนนี้เธอกำลังตรวจจับได้ว่ามีใครกำลังเจาะระบบของ CIA กลับมาที่นิกกี้ เธอจะเริ่มทำการคัดลอกข้อมูล โครงการลับของรัฐบาลทุกอย่างเข้าสู่แฟลชไดรฟ์โดยนิกกี้มีจุดประสงค์เพียงอย่างเดียวเลยก็คือ เธอต้องการแฉโครงการเหล่านี้ให้กับประชาชนได้รับทราบ กลับมาที่แคทเธอรีน ตอนนี้เธอก็ไม่สามารถหยุดการคัดลอกไฟล์ของนิกกี้เอาไว้ได้ทัน แคทเธอรีนเลยฝังไวรัสใส่ไฟล์นั้นไปแทน เพราะหากนิกกี้เปิดแฟลชไดรฟ์อีกรอบ แคทเธอรีนจะรู้ตำแหน่งของแฟลชไดรฟ์ทันที ส่วนด้านตอนนี้นิกกี้ก็จะรู้แล้วว่าพวก CIA ตรวจจับเธอได้ จึงรีบหนีออกไปจากตึกหลังนี้ หลังจากเกิดเหตุการณ์ทั้งหมด แคทเธอรีนจะเริ่มทำการสืบค้นข้อมูลจาก username ที่นิกกี้ใช้เข้ามา จนเธอสามารถตามจนรู้ว่าเป็นนิกกี้ รวมถึงยังรู้ว่านิกกี้มีความเชื่อมโยงกับเจสันบรอนอีกด้วย พอมีข้อมูลครบเรียบร้อย แคทเธอรีนจะเข้าไปรายงานกับหัวหน้าของตนว่าแฮกเกอร์คนที่แฮกเข้ามาก็คือนิกกี้พาสัน เธอมีความเชื่อมโยงกับคนที่ชื่อว่าคริสเตียน โดยนายคนนี้ก็เป็นอดีตสายลับของ CIA ด้วยอีกคน แล้วที่เด็ดกว่าก็คือมันมีชื่อของเจสันบรอนโผล่ขึ้นมาด้วย เท่ากับว่าตอนนี้พวกเขาต้องไล่ล่าอดีตสายลับถึง 3 คน โดยแคทเธอรีนเธอก็จะขออาสาในการคุมทีมในครั้งนี้ เพราะว่าเธอได้ฝังไวรัสเข้าไปในไฟล์นั้นแล้ว แต่นายคนนี้ที่มีชื่อว่าโรเบิร์ต ดูเหมือนว่าเขาจะไม่ค่อยอยากให้แคทเธอรีนคุมทีมสักเท่าไหร่ แต่ทว่าหัวหน้า CIA คนใหม่ก็ยอมให้แคทเธอรีนคุมทีม ทำให้โรเบิร์ตนั้นเซ็งแบบสุดๆ พอการประชุมแล้วเสร็จ ไอ้เจ้าโรเบิร์ตมันจะทำการสั่งสายลับของตนที่มีชื่อว่าแอดเซทให้เขานั้นเข้าร่วมทีมของแคทเธอรีนด้วย ฉากต่อมาตัดมาที่บรอนในขณะที่เขากำลังสู้อยู่บนสังเวียนบรอนจะเหลือบไปเห็นนิกกี้ที่อยู่ข้างสนามแล้วพอบรอนต่อสู้แล้วเสร็จก็กำลังเดินมาใส่เสื้อผ้าทำให้เขามาเจอกับโน้ตที่นิกกี้ทิ้งเอาไว้นัดให้ทั้งคู่มาเจอกัน ฉากตัดมาที่แคทเธอรีนตอนนี้เธอก็จะรู้แล้วว่านิกกี้เดินทางไปยังกรุงเอเธนเพื่อไปหาใครบางคนเธอเลยส่งทีมเข้าไปสะกดรอยตามนิกกี้ถึง2ทีมแต่ทว่ามันก็ไม่ง่ายแบบนั้นเมื่อจุดที่นิกกี้นัดบรอนไปเจอกันมันล้วนเต็มไปด้วยกลุ่มผู้ชุมนุมเยอะมากๆไม่นานนักในขณะที่นิกกี้กำลังยืนรออยู่หน้าร้านหนังสือบรอนก็จะโผล่ออกมาหานิกกี้แล้วถามว่าเธอมาหาฉันเพื่ออะไรนิกกี้ก็จะบอกว่าฉันทำการแฮกเข้าสู่ระบบของ CIA แล้วทำการคัดลอกข้อมูลใส่แฟลชไดรฟ์มาด้วยพวกเราต้องช่วยกันเปิดเผยโครงการเหล่านี้ให้คนธรรมดาได้รับทราบว่ารัฐบาลของเราทำการสอดส่องประชาชนทุกคนอยู่ตลอดเวลาแล้วที่สำคัญที่สุดข้อมูลในแฟลชไดรฟ์อันนี้มันมีเรื่องพ่อของคุณเก็บเอาไว้อยู่ด้วยพ่อของนายก็เป็นเจ้าหน้าที่ในโครงการเทสโตน ยังไงซะนายก็ต้องได้อ่านไฟล์นี้เพราะมันยังมีความลับอีกมากเกี่ยวกับตัวนายที่นายเองก็ยังไม่รู้ณจุดนี้ผมขออธิบายก่อนนะครับว่าตัวของบรอนตอนนี้เขาก็ยังจำเรื่องราวทั้งหมดยังไม่ครบโดยเฉพาะเรื่องครอบครัวของตนเองแล้วในแฟลชไดรฟ์ที่นิกกี้มีมันจะช่วยเฉลยทุกอย่างที่บรอนยังไม่รู้นั่นเองครับ กลับมาที่แคทเธอรีนเธอก็จะรู้แล้วว่าคนที่นิกกี้มาเจอนั่นก็คือบรอนเธอจึงสั่งให้คนตามล่าจับตัวทั้งคู่มาให้ได้แต่ทว่าบรอนก็รู้อยู่แล้วว่ามีคนกำลังตามมาบรอนจึงล่อให้พวกมันขึ้นมาในรถเมล์แล้วเขาก็อาศัยที่แคบสกัดเจ้าหน้าที่ไปได้ถึง3คนขณะเดียวกันการชุมนุมประท้วงตอนนี้ก็กลายเป็นจลาจลกลางเมืองไปแล้วมีการใช้ความรุนแรงกันทั้งสองฝ่าย กลับมาที่บอนตอนนี้เขากำลังขโมยรถมอเตอร์ไซค์ตำรวจเพื่อตรงไปหานิกกี้พวกตำรวจเลยขับรถตามไล่ล่าบอนมาถึง3คันแต่ทว่าในขณะที่บอนกำลังขับรถหนีตำรวจปรากฏว่าคนที่มาชุมนุมได้ยึดรถฉีดน้ำแรงดันสูงเอาไว้ พอพวกเขาเห็นตำรวจกำลังขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ตามประชาชนคนที่มาชุมนุมเลยยิงน้ำแรงดันสูงอัดใส่พวกตำรวจจนหน้ากระแทกใส่รถส่งผลให้บอนหนีรอดจากพวกตำรวจได้อย่างง่ายดายขณะเดียวกันนิกกี้เองตอนนี้ก็กำลังโดนพวกเจ้าหน้าที่ CA ล้อมเอาไว้ บอนที่ขับตามมาทันก็ขี่มอเตอร์ไซค์ชนใส่ไอ้พวก CA ทั้งหมดแล้วให้นิกกี้ขึ้นมาซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ด้านแคทเธอรีนพอเห็นว่าเจ้าหน้าที่ของตนคว้าน้ำเหลวไม่เป็นท่าเธอจึงสั่งให้สายลับแอสเซทปฏิบัติการจับตายบรอนกับนิกกี้ได้ทันทีแอสเซทพอได้รับคำสั่งก็เลยขับรถมาดักรอที่ตึกข้างหน้าแล้วเขาก็รีบวิ่งขึ้นมาบนดาดฟ้า พร้อมกับประกอบปืนไรเฟิลเล็งรอบอนเอาไว้ ทันทีที่รถมอเตอร์ไซค์ของบอนขับเข้าสู่ระยะ scope แอสเซทลั่นไกลูกกระสุนเข้าไหล่นิกกี้จังๆส่งผลให้รถมอเตอร์ไซค์ของบอนล้มบรอนบอกให้นิกกี้อยู่เฉยๆเอาไว้เดี๋ยวผมจะรีบเข้าไปช่วยแต่บรอนก็รู้ดีว่ากำลังมีมือ sniper ซุ่มรอเขาอยู่แต่ทว่าบรอนก็ไม่มีทางเลือกยังไงเขาก็ไม่ยอมเสียนิกกี้ไปอย่างแน่นอนบรอนตัดสินใจลุกขึ้นเพื่อเข้าไปช่วยนิกกี้ทว่าสายลับแอสเซทมันก็ลั่นไกอีกครั้งเข้าหัวนิกกี้จังๆตายไปต่อหน้าต่อตาบอนพอเห็นนิกกี้ตายไปแล้วเขาเลยไม่มีทางเลือกจึงก้มหยิบลูกกุญแจของนิกกี้ที่ตกอยู่บนพื้นแล้วรีบวิ่งหนีออกไปจากที่นี่ ฉากต่อมาบรอนจะนั่งรถไฟใต้ดินมายังตู้ล็อกเกอร์ของนิกกี้พอเปิดประตูตู้ออกเขาก็จะได้ปืนมาหนึ่งกระบอกพร้อมกับแฟลชไดรฟ์ USB ที่เก็บข้อมูลของโครงการทุกอย่างเอาไว้ รวมไปถึงยังมีสมุดบันทึกของนิกกี้พอเขาเปิดสมุดบันทึกของนิกกี้ออกอ่านทำให้บรอนได้เจอกับที่อยู่ของคริสเตียนดัตซอร์สายลับอีกคนที่คอยร่วมงานกับนิกกี้บรอนจึงเอาที่อยู่ไปค้นหาใน Google แล้วพอทราบตำแหน่งบรอนก็เดินทางไปยังกรุงเบอร์ลินต่อไป ฉากถัดมาเราจะมาอยู่กับไอรอนชายคนนี้เขาเป็นเจ้าของแอปพลิเคชันที่คล้ายกับ Facebook โดยไอรอนเขาจะมีสโลแกนว่าแอปของตนนั้นปลอดภัยเป็นอย่างมากผู้ใช้ทุกคนไม่ต้องกลัวเรื่องข้อมูลรั่วไหลแต่ทว่าแท้จริงแล้วไอ้เจ้าไอรอนมันก็ทำงานอยู่กับโรเบิร์ตด้วยเหมือนกันโดยเขานั้นจะทำการขายข้อมูลให้กับพวก CIA แต่ทว่ารอบนี้ไอรอนเขาทนไม่ไหวอีกต่อไปเขาเลยนัดโรเบิร์ตมาคุยด้วยแล้วบอกว่าผมอยากจะถอนตัวจากเรื่องพวกนี้แต่ทว่าโรเบิร์ตก็บอกว่าแกน่ะรับเงินฉันไปตั้งหลายพันล้านแล้วนะอย่าคิดว่าขึ้นหลังเสือแล้วมันจะลงกันง่ายๆไอรอนเลยบอกว่าเงินพวกนั้นน่ะฉันคืนแกไปตั้งหลายเท่าตัวแล้วไม่ว่าพูดยังไงฉันก็จะขอถอนตัวอยู่ดีไอ้เจ้าโรเบิร์ตพอได้ยินก็เลยของขึ้นแล้วบอกว่าแกน่ะต้องรับผิดชอบทั้งหมดอย่าคิดว่าเรื่องมันจะจบเพียงเท่านี้ฉันตามเอาคืนแกแน่ ฉากตัดกลับมาที่แคทเธอรีนเธอจะมาอ่านแฟ้มประวัติของด็อกเตอร์อันเบิร์ตที่เขาทำการประเมินสภาพจิตใจของบอนเอาไว้โดยด็อกเตอร์อันเบิร์ตเขาระบุไว้ว่าเจสันบรอนเขาเป็นคนที่รักชาติเป็นอย่างมากถ้าหากทำอย่างถูกวิธีจะสามารถดึงบอนกลับเข้าสู่โครงการโดยที่ไม่ต้องฆ่าเขาเลยก็ได้ ฉากต่อมาเราจะมาอยู่กับนายคนนี้ที่มีชื่อว่าคริสเตียนไอหมอนี่แหละคือสายลับอีกคนที่คอยให้ข้อมูลกับนิกกี้แล้วพอมันเข้ามาในห้องคริสเตียนก็จะมาเจอกับบรอนที่มารออยู่ก่อนแล้วบรอนเลยโยนแฟลชไดรฟ์ USB ไปให้กับคริสเตียนแล้วสั่งให้มันทำการถอดรหัสแฟลชไดรฟ์ซะ ในขณะเดียวกันทันทีที่คริสเตียนเสียบ USB เข้ากับคอมแคทเธอรีนจึงรู้ตำแหน่งของทั้งคู่ทันทีเพราะว่าในวินาทีที่ USB เสียบกับโน้ตบุ๊กไวรัสที่แคทเธอรีนวางเอาไว้ก็ได้ทำงานทันทีเธอไม่รอช้ารีบสั่งสายลับเข้าสู่พื้นที่ กลับมาที่บอนตอนนี้เขาก็กำลังเปิดดูข้อมูลของตัวเอง โดยแฟ้มเอกสารเล่มนี้ถูกบันทึกโดยเจ้าหน้าที่มันคอมสมิธ โดยมันคอมสมิธเขาก็ได้บันทึกเอาไว้ว่า พ่อของพระเอกไม่ได้เป็นแค่นักวิจัยเท่านั้น เขายังเป็นหนึ่งในเจ้าหน้าที่โครงการเฮสโตนมาตั้งแต่แรก ภาพย้อนอดีตในช่วงก่อนที่บอนจะเข้าร่วมกับกองทัพ พ่อของบอนได้มาหาเขาเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนรถจากเกิดอุบัติเหตุตายต่อหน้าต่อตาลูก เป็นอันว่าตอนนี้บรอนเขารู้แล้วล่ะ ว่าพวก CIA นั่นแหละคือคนที่ฆ่าพ่อของเขานั่นเอง โดยสาเหตุที่พวกมันต้องการฆ่าเขานั่นก็เป็นเพราะว่า พ่อของบอนจะทำการเปิดเผยโครงการเทสโตน เพราะว่าตัวเขาไม่อยากให้ประชาชนโดนล่วงละเมิดสิทธิ ขณะเดียวกันตอนนี้แคทเธอรีนก็สามารถใช้โทรศัพท์ของคริสเตียนทำการแฮ็กเข้าโน้ตบุ๊กแล้วลบข้อมูลทิ้งทั้งหมด ไอ้เจ้าโรเบิร์ตมันก็สั่งให้แคทเธอรีนโทรหาบอนให้หน่อย ตัวเขาต้องการที่จะคุยด้วย แต่ทว่าแคทเธอรีนตอนนี้ เธอกลับมีความคิดว่าบอนไม่ได้เป็นภัยคุกคามต่อเราเลยแม้แต่น้อย มีแค่โรเบิร์ตนี่แหละอยากจะฆ่าบอนให้ได้ แคทเธอรีนเลยส่งข้อความไปบอกกับบอนว่า พวกเจ้าหน้าที่กำลังเข้าไปในอีก2 นาที บอนพอรู้แล้วเลยรีบวิ่งหนีออกทางประตูหลังของตึก ฉากต่อมาพวก CIA จะมาประชุมกัน แคทเธอรีนเลยพูดว่าบรอนดูไม่ได้เป็นภัยคุกคามใดๆทั้งนั้น เขาหนีไปหลบซ่อนตั้งหลายปี สังเกตจากพฤติกรรมของเขาแล้ว บรอนแค่อยากรู้อดีตของตัวเองก็แค่นั้น และตามบันทึกของด็อกเตอร์อันเบิร์ต เรายังสามารถดึงบอนให้กลับเข้าโครงการได้ แต่ทว่าโรเบิร์ตก็ไม่เห็นด้วย เพราะเขาอยากจะฆ่าบอนเท่านั้นทว่านายคนนี้ที่เป็นหัวหน้า CIA เขาก็อนุญาตให้แคทเธอรีนลองไปกล่อมบอนดูก็แล้วกัน ถ้าเขายอมทำตามก็ดีไป แต่ถ้าเกิดไม่ก็ฆ่าเขาได้เลย ฉากถัดมาบรอนจะโทรหานายคนนี้ที่มีชื่อว่ามันคอมสมิธ โดยนายคนนี้เองก็คือคนที่จดบันทึกเรื่องราวของบรอนเอาไว้ทั้งหมด บรอนเลยตั้งใจจะมาหาความจริงจากสมิธ แต่ทว่าพวก CIA ก็รู้อยู่แล้วว่าบรอนจะเข้ามาหาสมิธ แคทเธอรีนจึงส่งคนสะกดรอยตามสมิธออกไป ขณะเดียวกันสายลับเอสเซก็ต้องมาอยู่ภายใต้การควบคุมของแคทเธอรีน เพราะว่าตอนนี้เธอรับหน้าที่คุมทีมอย่างเต็มตัว แต่พอใกล้เวลานัดหมาย สายลับแอสเซทมันแอบเปิดวิทยุอีกช่องเพื่อใช้คุยกับโรเบิร์ตเป็นการส่วนตัว โดยมันหาสนใจคำสั่งของแคทเธอรีนไม่ แล้วแอสเซทมันก็ได้ออกไล่ล่าเจ้าหน้าที่ของแคทเธอรีนทั้งหมด เพื่อป้ายสีว่าเป็นฝีมือของบรอน แคทเธอรีนก็งงว่ามันเกิดอะไรขึ้น พอลึกๆแล้วเธอก็ไม่เชื่อหรอกว่าบรอนจะเป็นคนฆ่าเจ้าหน้าที่ของตน ไอ้เจ้าโรเบิร์ตมันก็ตีเนียนสั่งให้แคทเธอรีนหยุดการทำงานซะ ต่อไปนี้ผมจะเป็นคนสั่งงานเองแต่เพียงผู้เดียว แต่ทว่าแคทเธอรีนเธอใช่จะยอมง่ายๆ เธอสั่งให้คนขับรถตรงไปหามันคอมสมิธทันที ส่วนด้านแอสเซทตอนนี้มันก็จะมาดักรออยู่บนดาดฟ้าของตึก ทำการประกอบปืนไรเฟิลตั้งรอให้บรอนออกมา แต่คนอย่างบรอนน่ะเขารู้อยู่แล้วว่าต้องมีนักฆ่าซุ่มรออยู่แน่ เขาจึงเปิดสัญญาณเตือนไฟไหม้ในอาคารรอบๆที่อยู่ตรงนั้น ส่งผลทำให้ผู้คนวิ่งแห่ออกมาเต็มลานกว้างไปหมด แอสเซทเลยมองไม่เห็นมันค่อมสมิธท่ามกลางความชุลมุนบรอนก็เดินมาฉบตัวพาสมิธไปได้สำเร็จ ส่วนแคทเธอรีที่ตามมาทีหลังก็เห็นแล้วว่าบรอนได้ตัวสมิธไปแล้ว เธอจึงสั่งให้ลูกน้องไล่ตามเขาไปซะ ส่วนตัวเธอจะขับรถไปดักรอไว้อีกด้าน ขณะเดียวกันบรอนตอนนี้ก็พาตัวสมิธขึ้นมาบนดาดฟ้า บรอนถามความจริงเกี่ยวกับพ่อของตน สรุปแล้วพ่อเขาเป็นคนริเริ่มโครงการเทสโตนหรือไม่ ไอ้ห่าโรเบิร์ตที่ฟังโทรศัพท์อยู่ก็สั่งให้มันค่อมอย่าพูดอะไรทั้งนั้น ไม่งั้นฉันฆ่าลูกเมียนายแน่ แต่มันค่อมมันก็กลัวตายเพราะบรอนจับห้อยอยู่บนดาดฟ้า เขาจึงยอมบอกไปว่าถูกต้องแล้วล่ะ พ่อของแกเป็นหนึ่งในผู้ริเริ่มโครงการเทสโตน แต่พอมันรู้ว่าพวกเราจะเอานายเข้าโครงการ พ่อนายเลยขู่ว่าจะแฉเรื่องราวทั้งหมด ส่งผลให้โรเบิร์ตมันสั่งเก็บพ่อของนายนั่นเอง ทันใดนั้นในขณะที่ทั้งคู่กำลังคุยกันอยู่ สายลับเอสเซจะโผล่ขึ้นมาบนดาดฟ้า บรอนหันไปเห็นทำให้เขานึกหน้าไอ้ชั่วนี่ออกทันที ไอ้หมอนี่แหละมันคือคนที่ฆ่าพ่อของเขาในวันนั้น แอสเซชักปืนขึ้นมารัวยิงใส่บรอนไปหลายนัด แต่ทว่าบรอนก็ดึงสมิธมาบังเอาไว้ พร้อมกับกระโดดเกาะสายไฟโหนตัวลงไปด้านล่าง แอสเซรีบวิ่งตามมาเพื่อที่จะปิดบัญชี แต่ทว่าพอมาถึงบรอนก็ได้หายตัวไปแล้ว ฉากถัดมาตัดมาที่แคทเธอรีในขณะที่เธอกำลังขับรถอยู่ บรอนก็ไม่รู้ว่าโผล่มาจากไหนทุบกระจกแล้วขึ้นมานั่งในรถ แคทเธอรีพอเห็นหน้าบรอนดูเหมือนว่าเธอจะไม่ค่อยตกใจสักเท่าไหร่ พร้อมกับพูดออกไปว่าเราไม่ควรจะเจอกันแบบนี้เลย จากนั้นบรอนก็จะถามแคทเธอรีว่า ตอนนี้ไอ้เจ้าโรเบิร์ตมันอยู่ที่ไหน แคทเธอรีเลยบอกว่าพรุ่งนี้มันจะไปที่เวกัสในงานเปิดตัวแอปพลิเคชันของไอรอน เพราะโรเบิร์ตต้องเป็นคนรับรองความปลอดภัยของแอปพลิเคชันนี้นั่นเอง โดยก่อนที่ทั้งสองคนจะแยกจากกัน แคทเธอรีก็ได้ให้โทรศัพท์บรอนไปหนึ่งเครื่อง เพื่อให้เขาไว้ใช้ติดต่อกับเธอโดยเฉพาะ ซึ่งหากจุดนี้ใครงงว่าทำไมบรอนถึงเข้ามาหาแคทเธอรี นั่นเป็นเพราะว่าก่อนหน้านี้แคทเธอรีช่วยบรอนเอาไว้ ในตอนที่บรอนไปบุกบ้านของคริสเตียน ส่วนแคทเธอรีเธอก็รู้แล้วว่าไอโรเบิร์ตนั่นแหละมันคือไอ้ชั่วตัวพ่อที่แท้จริง เช้าวันถัดมาบรอนจะเดินทางเข้าสู่นครลาสเวกัส โดยเขาจะได้รับการช่วยเหลือจากแคทเธอรีนซึ่งเธอใช้อำนาจของ CIA อนุญาตวีซ่าเดินทางให้กับบรอนทำให้เขาผ่านตม.มาได้อย่างง่ายดาย พอถึงเวลาใกล้เริ่มงาน โรเบิร์ตที่กำลังเตรียมตัวขึ้นเวที มันกำลังโทรวางแผนกับแอสเซทให้เก็บไอรอนซะ เราจะสร้างเรื่องว่าเป็นความขัดแย้งของกลุ่มผู้ก่อการร้ายแต่เพื่อความเนียนโรเบิร์ตก็บอกให้แอสเซทยิงเข้าด้วยมือซ้ายของเขาด้วย ส่วนแคทเธอรีตอนนี้ก็มายืนรอบอนอยู่หน้าบันไดเลื่อน พอบอนเดินเข้ามาเขาก็ส่งต่อเครื่องติดตามลงในกระเป๋าเสื้อของเธอ แล้วบอนก็ได้ส่งข้อความผ่านทางโทรศัพท์ บอกให้แคทเธอรีเอาเครื่องติดตามนี้ไปใส่ที่ตัวโรเบิร์ตซะ พอถึงเวลาขึ้นเวที บรอนจะลอบเข้ามาในงานได้อย่างง่ายดายจากการขโมยบัตรของคนอื่น ส่วนแอสเซทจะปลอมตัวเป็นพนักงานโรงแรม แล้วปีนขึ้นไปดักรอบนปล่องระบายอากาศ ไม่นานนักในขณะที่ไอรอนกำลังปราศรัยอยู่นั้น ไอ้เจ้าโรเบิร์ตมันจะรู้แล้วว่า ตอนนี้บรอนได้เข้ามาในเมืองเวกัสเป็นที่เรียบร้อย โดยบรอนได้รับการรับรองวีซ่าจากเจ้าหน้าที่ CIA คนหนึ่ง โรเบิร์ตรู้ทันทีว่าเป็นฝีมือของแคทเธอรีนแน่ โรเบิร์ตจึงวิทยุไปบอกกับแอสเซทให้เก็บไอรอนกับแคทเธอรีนซะ ตอนนี้เธอได้หักหลังเราไปอีกคนแล้ว แอสเซทไม่รอช้ารีบเล็งปืนไปที่หัวของไอรอน แต่ทว่าบรอนที่วิ่งตามเข้ามาในงาน เขารีบหันสปอตไลท์ขึ้นไปส่องใส่ช่องระบายอากาศ แอสเซทลั่นไกใส่หัวของไอรอน แต่เพราะโดนแสงสปอตไลท์ส่องตาลูกกระสุนก็เลยเข้าที่หัวไหล่แทน บรอนชักปืนออกมายิงอัดเข้าช่องระบายอากาศทำให้ลูกกระสุนเข้าแขนของแอสเซทไปหนึ่งนัด ส่วนเจ้าโรเบิร์ตจะรีบขึ้นลิฟต์ไปยังห้องรับรองด้านบน แล้วสั่งให้ลูกน้องลงไปไล่ฆ่าบรอนให้ได้ แต่ทว่าบรอนเขาก็รู้ตำแหน่งของไอ้เจ้าโรเบิร์ต เพราะว่าแคทเธอรีนเธอได้แอบใส่เครื่องติดตามลงไปที่ตัวของมันเรียบร้อย บรอนจึงขึ้นลิฟต์มาหาโรเบิร์ตในห้อง พอเข้ามาข้างใน ไอ้เจ้าโรเบิร์ตมันก็จะนั่งเก๊กอย่างหล่อ พยายามบอกว่างานที่เราทำน่ะมันถูกต้องแล้ว โครงการต่างๆของเราทำเพื่อปกป้องประเทศชาติ เราทำเพื่อปกป้องประชาชนของเรา แต่บรอนก็บอกว่าตอนที่ฉันเข้าโครงการเทสโตน เพราะฉันคิดว่าพ่อโดนพวกผู้ก่อการร้ายฆ่า แต่ความเป็นจริงแกนั่นแหละคือคนที่ฆ่าพ่อของฉัน บรอนจ่อปืนไปที่หัวของมันพร้อมที่จะลั่นไก แต่ภายในเสี้ยววินาทีลูกน้องของโรเบิร์ตมันก็ดันวิ่งขึ้นมาทัน บรอนเลยหันกลับไปยิงสวนจนตัวเขาล้ม โรเบิร์ตเก็บปืนขึ้นมาแล้วเล็งยิงเข้าใส่บอน แต่ทันใดนั้นแคทเธอรีนเข้ามาช่วยยิงโรเบิร์ตไว้ได้ทันพอดิบพอดี พอจัดการไอ้เจ้าโรเบิร์ตแล้วเสร็จ ทั้งสองคนก็ได้บอกลากัน เพราะว่าบรอนเขายังมีคนที่ต้องไปฆ่าอยู่ ส่วนด้านแอสเซทเองตอนนี้ก็ได้ขโมยรถของหน่วยสวาทขับหนีออกมาจากงาน บรอนวิ่งตามมาจนทัน พร้อมกับกระโดดขึ้นรถอีกคันขับไล่ตามออกมา พวกตำรวจในเมืองก็ส่งคนออกไล่ตามผู้ต้องสงสัย ซึ่งนั่นก็คือแอสเซทนั่นเอง ฉากขับรถไล่ล่าสุดแสนจะมันจึงเริ่มต้นขึ้น ทั้งสองคนขับรถชนกันไปชนกันมาอย่างเอาเป็นเอาตาย ไล่ล่ากันจนลงไปในลานจอดรถ แอสเซทชนแหลกฝ่าด่านขับขึ้นมาด้านบนได้สำเร็จ แต่ทว่าบรอนก็ขับรถอ้อมขึ้นไปด้านบน แล้วเหยียบคันเร่งส่งชนใส่รถแอสเซทจนมันเสียหลักขับพุ่งตรงเข้าไปในบ่อนคาสิโน แต่ทว่าแอสเซทก็ยังไม่ตาย มันรีบลงมาจากรถแล้ววิ่งเข้าไปในท่อระบายน้ำ แล้วทั้งสองคนก็ได้กระโดดเข้าซัดกันตัวต่อตัว แอสเซทหยิบมีดออกมาจ้วงฟันใส่บรอนเต็มที่ แต่ทว่าบรอนก็หลบได้หมด เขาใช้มือเปล่าอัดมันจนยับ แอสเซทเลยก้มหยิบสายไฟที่ตกอยู่บนพื้นขึ้นมาฟาดใส่บรอน พอบรอนเสียจังหวะมันจึงใช้สายไฟรัดคอเขาเอาไว้แน่น บรอนรวบรวมแรงทั้งหมดกระโดดดิดตัวทิ้งบอม พลิกตัวลงมาบีบคอกดลูกกระเดือกของมันเอาไว้แน่น บรอนส่งแรงบีบสุดชีวิต จนแน่ใจแล้วว่า ไอ้ชั่วที่ฆ่าพ่อของเขาได้ตายไปแล้วจริงๆ หลายวันต่อมาแคทเธอรีนจะเข้ามาคุยกับหัวหน้าของตนโดยเธอจะเสนอตัวขอรับตำแหน่งผู้อำนวยการ CIA คนต่อไปเพราะเธออยากทำภารกิจดึงตัวบอนกลับมาให้ได้หัวหน้าเลยถามว่าแล้วถ้าเกิดไม่สำเร็จล่ะแคทเธอรีนเลยบอกว่างั้นเราคงต้องฆ่าบอนซะ จากนั้นเธอจะลงรถเดินเข้ามาในสวนสาธารณะเพื่อมาเจอกับบรอนตามที่ได้นัดหมายกันเอาไว้แคทเธอรีนจึงเริ่มแผนการพูดเกลี้ยกล่อมให้บอนกลับเข้าสู่โครงการโดยอ้างเหตุผลว่านายคือคนที่มีฝีมือเป็นอย่างมากหากได้มาช่วยงานองค์กรของเราต้องเติบโตอย่างแน่นอนบรอนพอได้ฟังจึงลังเลสักครู่แต่แล้วเขาก็ยิ้มแล้วบอกว่าขอคิดดูก่อนก็แล้วกันพอคุยกันเสร็จแคทเธอรีนจะเดินกลับมาที่รถปรากฏว่าบนเบาะนั่งข้างๆมันดันมีเครื่องแกะรอยของใครก็ไม่รู้วางทิ้งเอาไว้เธอหยิบขึ้นมาเปิดดูเลยพบว่าเป็นวิดีโอที่บรอนแอบถ่ายเอาไว้ ซึ่งเขานั้นก็ได้ยินคำพูดของแคทเธอรีนตอนที่เธอคุยกับหัวหน้าก่อนหน้านี้ทุกอย่างเป็นอันว่าตอนนี้บรอนก็รู้แล้วว่าแคทเธอรีนต้องมาไล่ฆ่าเขาอีกแน่นอน ไม่ว่าจะหนีไปไกลสุดขอบโลกสุดท้ายแล้วคุณก็ไม่สามารถหนีความจริงที่เป็นอยู่ได้ แล้วเรื่องราวของเจสันบอร์น ยอดจรชนคนอันตรายภาคที่ 5 ก็จบลงเพียงเท่านี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราได้นะครับ